เรามาดูกันว่าเขาจะจำเราได้ไหมดีกว่า ว่าเราอ่ะปลอมตัวมาเป็นนักศึกษาม.ปลาย จะไปคณะตัวเอง
หนูนมาเด็กนักเรียนนะ
จำได้หรือเปล่า อุ้ยแรงมากอ่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ maeylin Channel แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาปลอมตัวนะคะ เป็นนักศึกษาเด็กสาวม.ปลาย1วันนะทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มากรุงเทพ ไหนจ้า เขินว่ะ
ทักแล้วหนึ่งทักแล้วหนึ่ง ทักแล้วหนึ่ง
เรามาดูกันว่าเขาจะจำเราได้ไหมดีกว่า ว่า เราอ่ะปลอมตัวมา เป็นนักศึกษาม.ปลาย อุตส่าห์แบบว่าแต่งหน้าทำผมอย่างดี ถ้าจะจับโปได้ก็คือแถวนี้
แล้วก็เที่ยงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับ ก็จะได้พบกับ พี่กฤษทรีแมนดาวกับ มือกล้อง ตากล้องนะครับของวงนะครับ
อยากอยู่
เสวนาเป็นกิจกรรมของดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์
แล้วนานเลย
ที่ให้เราได้เรียนรู้แห่งโลกของ 3D 3D นะครับในส่วนของนิเทศศาสตร์กิจกรรมวันนี้นะครับ
ฮัลโหล จะบอกว่าวันนี้พี่กิตมาด้วยแหละ
น้องๆจะได้พบกับกิจกรรมของการเรียนรู้ Music Festival นะครับ
พี่กิตมาด้วยแหละ
ของนักศึกษา
กิตชีแมนดาว
อีเวนต์ จัด Music Fest นะครับอย่างไรให้น่าสนใจนะครับเป็นกิจกรรมช่วง
แค่บอกว่าไม่เป็นไร จอ
Live Performance on Stage นะครับ
พักผ่อนพักผ่อน
ที่แสดงให้เห็นถึงทักษะ
ขอบคุณค่ะมาถึงแล้ว
ความสามารถด้าน
มึงเอาดีๆ กูจะบอกว่าป้ายเวอร์มากเลยนะ นู่นดิ เราจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าวันนี้เรามาเจาะจงแล้วว่าเราจะมาคณะไหน <laughs> เด็ก PA อย่างเราอะนะ รออะไรล่ะ ไป ปกติอะมันจะมีพวกแบบว่าด้านล่างข้างล่างตรงนั้นด้วยแบบมีให้เลือกเลยว่าแบบ คณะเขาเรียกอะไรอะแบบ เรียนแบบซ้อนแบบ acting อะไรอย่างเงี้ย จะไปคณะตัวเอง
หนูนมาเด็กนักเรียนนะ
<laughs> เอ้ย
ซึ่งบอกได้เลยว่าสาขาของเราเนี่ยน้องๆคนไหนที่เป็นเด็กหกเจ็ดอยู่
น้องทักว่าเป็นเด็กนักเรียนเอาละหน้าเด็กอะ เดี๋ยวเราแอบไปข้างหลังดีกว่า อ่ะดีๆน้องก็คือจำไม่ได้แล้วนะคือนี่ไม่รู้จักแบบรุ่นน้องแล้ว กูจำได้เลยครั้งแรกที่กูเป็นเด็กไฟแสงอะขึ้นแคทวอล์กใส่กระโปรงทรงเอผ่าครึ่งคือมาถึงนี่ อีดอกเดินขึ้นแคทวอล์ก
และครั้งแรกที่ผม on board กับพี่เหมยนะครับ คือเรื่องที่หนาที่สุดในบ้านเรา รอทำอะไรฮะ
รอต่อแถวเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในโรงละครเห็นน้องอะบอกว่ามันจะมีจัดทั้งหมด3ที่มีในโรงละครก็คือ Black Box Theater แล้วก็เป็นแบบว่า พวก shop แบบว่าไว้ acting แบบตามสตูต่างๆที่เราแบบเรียนแบบพื้นฐาน acting ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจะไปดูโชว์น้องๆ
ยินดีต้อนรับนะคะทุกคนนะคะเข้าสู่งาน Open House ปี 2023 ในสาขาศิลปะการแสดงนั่นเอง
ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่กับพี่นะคะ AK อัครคิมกระแสสมค่ะ นักศึกษาภาควิชาศิลปะการแสดงปีที่3ขอเสียงปรบนี้หน่อยค่ะ
สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ การมีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่ ขอบคุณครับ
อย่าเริ่มนะใครยังสุขยังไม่สุขไปต่อกันได้
ใช่ ขอเสียงตบมือให้กับเอ็กโซ
นะคะที่มาสร้างให้รังสิตที่
ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะ
BU ไปด้วยกันนะคะ จากเปียโก้ของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จำได้หรือเปล่า
ใครอ่ะ
อุ้ยแรงมากอะจำได้หรือเปล่า พี่ปีใหม่จำหนูได้ไหม
อ่า
อ่ะ
อ่าเอาสิ
อ่ะอ่ะสิเอาสิ
ต้องจำได้สิเพราะดังขนาดนี้
เอาสิ
เผอิญเราไม่ได้แบบทำไม่เป็นน่ะ
อ่ะ
subscribe ไม่เป็นเข้าไปดูไม่เป็นอยากดูมาก
ใครยังไม่ถูกใจเนาะกับ Bangkok Theater ของเรานะสามารถไปตามที่
พี่ภู
BA Space ได้นะตอนนี้
โอ้โหอยากควงมากเลยอ่ะ
ทำไมมันเนียนขนาดเนี้ย
ทำไมอ่ะ ตีเนียนปะเป็นเด็กเล็กๆน่ารัก
เออ
อยากควงมาก
น่ารัก
นี่เวอร์
แบบเลิศ
ปีทำไมใช้นักแสดงเยอะจัง เยอะมากเลย
หรอ
ใช่ มีตอนของหนูยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
ก็อยากให้ทุกคนได้เล่นนี่คือที่เดียวไม่พอต้องไปเล่นอีกที่หนึ่งโน่น
ตรงนู้นเหรอ
ตามไปดูตามไปดูเป็นสเปซ
เออ
ไป เดี๋ยวจะตามไปดู
แล้วนี่มีช่างภาพส่วนตัว
ใช่ตากล้องถือตั้งแต่ตอนแรกยันตอนเนี้ย
อืม
ดู
โอ้โห
<laughs> ยังไม่หยุดพักเลย และตรงนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตึกฟิล์มกันแล้ว เพราะว่าเราย้ายจากตึกนิเทศมาคณะที่ตากล้องเราถืออยู่นะทุกคน เด็กฟิล์มอะนะ เด็กฟิล์มอะนะ เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปสตูหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าสตูหนึ่งข้างในเนี้ยมันจะเป็นแบบเวิร์กช็อปแบบคล้ายๆ แบบจำลองการแบบถ่าย การถ่าย production แบบ production ใหญ่ๆอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ แบบที่เราคุ้นเคยเหมือนแบบว่าเวลาเราไปถ่ายรายการยกตัวอย่างเช่น รายการก็มาดีครับก็จะแบบ feel แนวเนี้ย ก็จะมีแบบว่าฉากข้างหลัง มีฉากหลังใช่ไหมมีไฟเซตตึ๊ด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  แล้วก็อะไรนะ
ตรงที่จอตรงที่กล้องมันเห็นเนี่ยมันจะชัดเนาะทำไมข้างนอกมันไม่ชัด เพราะว่าจอนี้มันใหญ่มากนะครับการที่จอใหญ่มากมันต้องใช้การประมวลผลที่ค่อนข้างมากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจอเนี่ยหรือตัวประมวลผลเนี่ยจะประมวลผลเฉพาะจุดที่กล้องมันเห็นนะครับ ถ้าน้องดูจากจอตรงนี้ลองเลื่อนกล้องขึ้นนิดนึงนะครับทิวดึงมา สังเกตว่าชัดหมดเลยนะครับนะตรงอื่นก็จะไม่ชัดเนาะมันเป็นเรื่องของการลดโหลดของการประมวลผล
เขาบอกว่าถ้าไม่รู้ถามพี่เขาได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอก อุ๊ยขอโทษค่ะ ใช่เด็ก PA ไอ้นี่เด็กฟิล์ม
ดังอะไรอะแต่งหน้าโชว์
มันมาก
ถ้าลองดูไกลๆใช่ไหม แต่ถ้าดู
ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆก็เหมือนแต่ใครจะมานั่งจ้องอย่างนี้ออกปะเอาดีๆ เอาดีๆมันไม่ได้มีใครนั่งจ้องอย่างนั้น
ให้ทายว่าอันนี้ทำจากอะไร สีเขียว
ไอเนี่ย เลื่อยอ่ะ
เลื่อย
เขาเรียกอะไรเลื่อยใช่เลื่อยไม้ที่แบบมันเลื่อยไม้ใช่ไหมขี้เลื่อยเออนั่นแหละใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นมอสจริงค่ะเป็นมอสเทียม
ไปดีกว่า อ๋อเหรอ
เราอีกได้ค่อยๆนะ ประมาณนี้โอเค สวิงซ้ายหน่อย
แล้วเราก็มากล้องด้วยนะ
ซ้ายขวาไป โอเค ยาวๆยาว
บัววันงานครับ
ก็คือ
สวัสดีน้องๆเข้าสู่คณะดิจิตอลมีเดีย
ยังแบบว่าเหมือนวันๆอ่ะดูดิ แบบ ที่นี่คือโรงอาหารนิเทศ แล้วแบบ มันมีของให้กินเยอะมากไม่ใช่เยอะธรรมดาแบบเยอะตะโกนอ่ะ
เราเปิดในรอบโชว์ตอนบ่าย2 โมงเองค่ะ
เรื่องนี้ชอบกินร้านนี้สุด ชอบกินมีเหลืองหมูกรอบราดน้ำหมูแดงไม่ใส่ผัก ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อย ข้าวมันไก่ก็เลิศ อันนี้ร้านเป็นแบบว่าร้านอาหารแบบข้าวตักอุ้ยอันนี้มาใหม่
แล้วร้านขาหมูไปไหน นี่ร้านประจำปะ
ประจำปกติจะประจำฝั่งนี้เพราะว่าแหละน้ำป่า เมืองกรุงเทพเปลี่ยนไปปกติอะ ไม่เคยนั่งรถคันนี้มาก่อนเลยปกติมันเป็น feel เหมือนแบบว่ารถแบบ รถเมล์อะไรเงี้ยแต่เป็นรถเมล์แบบแอร์กี่ไม่ใช่แบบแอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบ มันเป็น feel เหมือนแบบ รถเมล์ที่สำหรับแบบ บินสนามบินน่ะนึกออกปะที่แบบไปสนามบินสุวรรณภูมิ
มันคือรถสนาม ว่ามันมีแค่ช่วงนี้
หรอ ไม่รู้ว่ะ
ช่วงอื่นไม่มีหรอก
ใช่ปะ ที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมอกรุงเทพเปลี่ยนไปปกติไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยปกติเป็นรถรางแล้วก็เป็นแบบว่า รถแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นแอร์แบบแอร์กี่ ทุกคนแต่ว่าก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็คือแบบว่า ประทับจิตประทับใจแต่ว่าไม่สามารถแบบเดินต่อได้เพราะว่าไม่ไหวว่ะ มีหลายที่เหลือเกินของ PA
การจองการมาการจอง
อีดอกก็คือไปของมึงได้ก็คือดีแค่ไหนละอ่ะดีๆไปคณะมันก็คือแบบว่าแค่ห้องเดียวแค่ห้องเดียวเท่านั้นก็สำหรับใครนะคะที่ชอบงาน Open House แบบนี้ปีหน้าอยากให้เหมยหลินไปคณะไหนก็แบบพิมพ์มาปีนี้ก็คือจะไฮไลท์แบบคณะของตัวเองนิเทศศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงเด็ก BA ค่ะ
จะปรับแอร์ปรับไม่ได้ ทำไมครับ
ติดนมไอ้เหี้ยยกไม่ได้ กูพยายามแล้วมือมันยกได้แค่เนี้ย เชี่ยแม่งติดนม ขอโทษทีนมมันใหญ่อะนะ
ทำไม่ดีไม่ดีวะ